ดิฉันขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ท่านสสประเสริฐจันทรรวงทอง ได้กล่าวแนะนำรายชื่อผู้สมัครของผู้ที่ประสงค์จะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสจากทางพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ ใกล้เทศกาลปีใหม่เข้ามาทุกทีนะครับ จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดว่าพรรคเพื่อไทยมีสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด ซึ่งในช่วงเวลาก่อน 180 วันก่อนถึงการเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยเองถือว่าขณะนี้เข้าสู่ โหมดของการเลือกตั้งแล้ว และหลังจากที่ได้เปิดโอกาสให้ แคนดิเดตในแต่ละพื้นที่ได้ลงพื้นที่ทำงาน นะครับ จนในที่สุดพรรคก็ได้ตัดสินใจ นะครับในการคัดเลือกว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพิ่มเติม นะครับจำนวน 21 คน ซึ่งประกอบไปด้วยบุคคลที่มีความรู้ความสามารถอย่างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบัน นะครับ แล้วก็เป็นนักการเมืองทุกระดับไม่ว่าระดับท้องถิ่นหรือนักวิชาการและบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นจำนวนมาก เพื่อมาร่วม อุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทยนะครับเรียกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมทั้งคน พร้อมทั้งนโยบายที่จะมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมขออนุญาตได้เปิดตัวผู้สมัคร ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย นะครับโดยเริ่มจากภาคเหนือก่อนจำนวน4ท่านดังนี้นะครับ 1. นายเทิดชาติชัยพงศ์จังหวัดเชียงรายครับ 2. นายสมภพคงความซื่อจังหวัดแม่ฮ่องสอน 3. นายกิติวัฒน์วิเศษขันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน 4. นายโสพลใจลังกาจังหวัดตากครับ ทั้งหมดจำนวน4ท่านนะครับเป็นการเปิดเพิ่มเติมจากที่เราได้เคยประกาศไปแล้วภาคเหนือเมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับทั้งหมด4ท่าน เชิญลงรอด้านข้างนะครับ ภาคอีสานทั้งหมด7ท่านนะครับ ลำดับที่1นายเชิงชายชาริลินจังหวัดชัยภูมินะครับ ท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมินะครับชุดปัจจุบันนะครับ 2นายธินพลศรีทะเลศจังหวัดกาฬสินธุ์ 3นายสถาพรว่องสัฒนพงศ์จังหวัดร้อยเอ็ด 4นางสาวชยาภาสินทุไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
มีบ้างแล้ววิดไว้
5นายพีรพัฒน์ทองธีรสกุลจังหวัดบุรีรัมย์ 6นายอนันต์ปาริคุปจังหวัดสุรินทร์ 7นายอนุชาวัชระศรีขอนจังหวัดสุรินทร์ ทั้งหมด7ท่านนะครับ อยากให้สื่อมวลชนบันทึกภาพแล้วก็ค่อย ต่อไปเป็นภาคกลางนะครับ ภาคกลางจำนวน6ท่าน ดังนี้ ลำดับที่1นางสาวพลอยธนิกุลจังหวัดกาญจนบุรีครับ2นายปัญญาชาติปัญญาวุฒิจังหวัดสระแก้ว 3นายชัยนามว่องไวจังหวัดเพชรบุรี 4นายจิรวัฒน์กำบังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 5นางสำริดเหมะจังหวัดสมุทรปราการ 6นางสาวนิชดาปั้นเกตตันติลักษณ์จังหวัดสิงห์บุรี 7นายยงยุทธมั่นบุปชาติจังหวัดปทุมธานี ทั้งหมด7ท่านนะครับตะกี้บอก6ท่านขออภัยนะ7ท่าน โอเคครับเดี๋ยวเชิญอยู่ด้านล่างด้านข้างนะครับ ภาคใต้จำนวน3ท่านนะครับ ลำดับที่1นายอดิศักดิ์สาหลำจังหวัดปัตตานี 2นายรุสดีแวบือซาจังหวัดปัตตานี 3นายแวฮามะแวและจังหวัดยะยา มันจะไปตามชื่อนะครับ ไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันค่อยๆตาม มันชื่อก็อ่านยาก ครับทั้งหมด21ท่านนะครับ
ปล่อยมุกเก่งนะเลขาเราเนี่ย ครับขอบพระคุณครับครับ
ค่ะนี่คือรายชื่อนะคะของผู้ที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสสจากทางพรรคเพื่อไทยซึ่งทางท่าน เลขาประเสริฐได้กล่าวรายนามไปแล้ว